วันนี้เราจะมาดูการประกอบอุปกรณ์ในเสาไฮแมสกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นะตอนนี้ก็กำลังประกอบ worm gear นะเป็น winch เกียร์ทดนะครับ1:40นะครับ ก็จะมี สลิง 8 มิลนะฮะยาว 20 เมตร มีปลั๊ก power นะครับปลั๊ก power ก็จะมี ปลั๊ก power circuit breaker นะฮะ16 แอมป์นะครับ terminal แล้วก็จะมีสาย CHW 1x6 นะฮะ มีสี น้ำตาล สีดำ สีเทา และสีฟ้านะสีฟ้าคือ neutral นะฮะ สีน้ำตาลนี่คือ A นะฮะ สีดำนี่คือ B นะฮะ สีเทานี่คือ C นะฮะ สีฟ้านี่คือ N นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูการประกอบ winch เลยครับ พรีเมียร์ซิ่งนะพรีเมียร์ซิ่ง <laughs> โดยช่างป๊อปการันตี ชื่อนี้เสียไม่ได้ ทีมงานซุปเปอร์ช่างแล้วครับทีมงานซุปเปอร์ช่าง ตอนนี้กำลังขันน็อตอยู่ฮะน็อตยึด มอเตอร์ winch นะฮะ winch เราก็จะมีชุดมอเตอร์ครับชุดตู้ control นะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะฮะ ประกอบไว้เตรียมส่งลูกค้าครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการขันน็อตยึด winch นะฮะ แล้วก็ใส่ขันน็อตยึดปลั๊ก power ก็เสร็จนะครับ